เน็ตเวิร์กล้านลาใจป๋าสายเปย์
ถูกต้องมาแล้วมาแล้ววันนี้เราจะมาเรียกว่าใจป๋าและสายเปย์ไปเลย แถวแถวซอยกรุงธนบุรีซอย 4
ผู้โชคดีคนแรก
ค่ะ ชื่อนัชชานะคะ เป็นแฟนลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 98.5 มาประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ
รับไปแล้วครับ แจ็คพอตใจป๋า2,000 บาท
โอ้ยเดชะบุญที่เปลี่ยน
ใจป๋าแจก500
นี่
98.5
โอ้โห ของจริงตัวจริง ชื่อพี่อะไรครับ
ธนรัตน์ชาวแล่นครับ ใจป๋าแจก 1,000
ผมถามหน่อยว่าพี่ฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหรือเปล่า
ฟังค่ะ
นี่
ฟังได้ที่ไหนอ่ะ ขึ้น 98.5
นี่รู้จริงใจป๋าแจก 500 บาท
เน็ตเวิร์กได้ที่ไหนคะ
FM
98.5 ค่ะ
นี่ อย่าลืมนะฮะว่าฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันได้ที่ FM 98.5 MHz แจ็คพอตมูลค่า 2,000 บาท ใจป๋าแจก 1,000 บาท ใจป๋าแจก 500 บาท
เรามาอยู่แถวๆถนนสุคนธสวัสดิ์แถวๆลาดพร้าวนะครับ เพราะคุณอ้อมได้ 2,000 บาท เห็นไหมผมถามไหมพี่เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ดีมากเลยครับ เพราะถ้าพี่เปลี่ยนแล้วก็พี่จะไม่ได้ 1,000 บาท เบิกละลาใจป๋าสายเปย์มอบโชคกับพี่สมใจ 500 บาทได้เบิกละลาใจป๋าสายเปย์แจก 500
เราอ่ะบอกกับคุณผู้ชมไว้ว่าวันนี้เราจะมาแถวๆย่าน
รามคำแหงซอย 8
โอ้ ยแล้วเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครับตอนนี้ผมมาหาผู้โชคดีกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่ 98.5 ตอนนี้พี่เขาฟังที่ 98.5 อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้ป๋าสายเปย์แจ็คพอต 2,000 บาท สายเปย์แจ็คพอต
1,000 บาท ใจป๋าสายเปย์
ใจป๋าสายเปย์500 บาท
เรามาเปย์ถึงที่ครับวันนี้มาถึงคิวของชาวตลิ่งชันปิ่นเกล้า
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่
ว่าคนที่ฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจริงๆผ่าน 98.5 เมกะเฮิรตซ์และก็จะโชคดีได้รางวัลใหญ่ไปหรือเปล่าวันนี้
ดีครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ป๋าสายเปย์แจกแจ็คพอต 2,000 บาท
ใจป๋าสายเปย์แจก 1,000 บาท
ใจป๋าสายเปย์แจก 500 บาท โอ้โหใจป๋าสายเปย์แจก 500 บาท ไหนไหนพูดลูกทุ่งเน็ตเวิร์กให้ชื่นใจหน่อย เว้ย